กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเตรียมความพร้อมไว้ค่ะ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้มีข่าวดีมาแล้วนะคะ ผ่านไม่ผ่านรับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทหรือ 5,000 บาท มีความชัดเจนออกมาจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะ และความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของการปรับหลักเกณฑ์ใหม่ ในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ด้วยนะคะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกัน หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาให้ข้อมูลล่าสุดว่า กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ยังไม่ลงทะเบียนในการรับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะคะ ฟังด่วนเลย คนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนที่ไม่ใช่ผู้พิการ คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไม่ผ่านค่ะคุณผู้ชม และผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมาก่อน อยากจะมาลงทะเบียนในส่วนของการรับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในส่วนของคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตจะมีการประชุมปลายเดือนตุลาคมนี้ และต้นเดือนพฤศจิกายนเร็วที่สุดหลังจากนั้น จะเปิดสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ละค่ะ มาลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ผ่าน 3 ธนาคารนะคะ ที่มีการประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนหน้านี้ธกส.กรุงไทยออมสิน แต่ตอนนี้ยังไปลงทะเบียนไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ระบุวัน เพราะว่ารอแค่เคาะวันที่จะลงทะเบียนเท่านั้น รอความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลัง แต่ที่แน่นอนค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนได้รับการลงทะเบียนแน่นอนเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไว้เลยค่ะคุณผู้ชม และคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วประมาณ 30 กว่าล้านคนนะคะล่าสุดค่ะในส่วนของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็แจ้งชัดว่าประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยเช่นกัน ระบบพร้อมก็จะมีการเปิดให้ตรวจสอบสถานะในการเข้าร่วมโครงการว่าท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์ใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ 3 รอตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ว่าท่านจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านเกณฑ์ในการรับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจากทางภาครัฐหรือไม่นั่นเองค่ะล่าสุดนะคะในส่วนของนายจุลพันธ์ออกมาแจ้งชัดว่า 30 ล้านคนก็ยังไม่มีการตัดออกแต่อย่างใดรอการคัดกรองอีกครั้งหนึ่งจากทางภาครัฐนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสรุปแล้วนะคะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันว่าอย่างไรก็ตามเงิน 10,000 บาทจะต้องถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนจะมีการจ่ายเป็นเงินสดรอบเดียวหรือว่าเป็นดิจิทัลวอลเล็ตนะคะต้องรอให้นายกรัฐมนตรีฟันธงแล้วก็มีการประชุมจากคณะกรรมการบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอีกครั้งหนึ่งค่ะและอีกหนึ่งเรื่องก็คือล่าสุดนะคะกระทรวงการคลังมีการแจกเงิน 10,000 บาทกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของกลุ่มเปราะบางไปแล้วนะคะเดือนกันยายน 2567 ที่ผ่านมาพบว่า คนจนไม่จริงเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมากเลยค่ะจึงต้องมีการเจาะปรับหลักเกณฑ์ในการลงทะเบียนเงื่อนไขใหม่ทั้งหมดนะคะซึ่งคาดมีการทบทวนหลักเกณฑ์ประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้เร็วที่สุดค่ะให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะในการทบทวนกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนรอบใหม่ทุกๆ2ปีเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ในช่วงต้นปี 2568 หลังจากนั้นจะมีการคัดกรองใหม่ทั้งหมดนะคะเพื่อให้คนที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดค่ะดำเนินการเสร็จสิ้นให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม 2568 เอาละค่ะข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมเตรียมความพร้อมลงทะเบียนทำบัตรคนจนไว้เลยสำหรับใครที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อย2เรื่องเด่นประเด็นหลักนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ